เทศมหาชาติมหากุศลยิ่งใหญ่ในรอบปีวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพและฟังเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกประยุกต์ทรงเครื่อง สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถาวันเดียวสองธรรมาสน์สมทบทุนบูรณะเสนาสนะภายในวัดณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเวลา เก้านาฬิกาเทศคาถาพันหนึ่งพันพระคาถาโดยพระครูโสภิตกิตติคุณวัดหนองปลาไหลจังหวัดเพชรบุรีจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาชมและฟังเทศมหาชาติสองธรรมาสน์โดยพระครูประหลัดวีรวัฒน์สินภูริทัตโตจากวัดหมอนไม้อุตรดิตถ์และพระมหาธเนศสุธรรมวาทีจากวัดห้วยดั้งจังหวัดพิษณุโลกพร้อมทีมงานลิเกเบิร์ดเดย์สอนทองญี่ปุ่นเพชรอุทัย
จะสักกี่ปี กี่วันไม่พลันสิ่งใด ฝากญี่ปุ่นเพชรอุทัย จำกันได้ ดังทวิน
ลืมไม่ได้มหากุศลยิ่งใหญ่ในรอบปีวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพและฟังเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกประยุกต์ทรงเครื่อง สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถาวันเดียวสองธรรมาสน์สมทบทุนบูรณะเสนาสนะภายในวัดณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเริ่ม เก้านาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามร่วมการกุศลได้ที่พระครูประหลัดเวียงโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก สี่ และพระประสิทธิ์พระลังโทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ มหากุศลครั้งสำคัญที่ชาวพุทธทุกท่านไม่ควรพลาด เทศมหาชาติมหากุศลยิ่งใหญ่ในรอบปีวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันแรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพและฟังเทศมหาชาติพระเวสสันดรชาดกประยุกต์ทรงเครื่อง สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถาวันเดียวสองธรรมาสน์สมทบทุนบูรณะเสนาสนะภายในวัดณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเวลา เก้านาฬิกาเทศคาถาพันหนึ่งพันพระคาถาโดยพระครูโสภิตกิตติคุณวัดหนองปลาไหลจังหวัดเพชรบุรีจากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาชมและฟังเทศมหาชาติสองธรรมาสน์โดยพระครูประหลัดวีรวัฒน์สินภูริทัตโตจากวัดหมอนไม้อุตรดิตถ์และพระมหาธเนศสุธรรมวาทีจากวัดห้วยดั้งจังหวัดพิษณุโลกพร้อมทีมงานลิเกเบิร์ดเดย์สอนทองญี่ปุ่นเพชรอุทัย
จะสักกี่ปี กี่วันไม่พลันสิ่งใด ฝากญี่ปุ่ เพชรอุทัย จำกันได้ ดังทวิน
ลืมไม่ได้มหากุศลยิ่งใหญ่ในรอบปีวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แรม สิบห้า ค่ำเดือน สิบ เชิญร่วมเป็นเจ้าภาพและฟังเทศน์มหาชาติพระเวสสันดรชาดกประยุกต์ทรงเครื่อง สิบสาม กัน หนึ่งพัน พระคาถาวันเดียวสองธรรมาสน์สมทบทุนบูรณะเสนาสนะภายในวัดณวัดใหม่บางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเริ่ม เก้านาฬิกาเป็นต้นไปสอบถามร่วมการกุศลได้ที่พระครูประหลัดเวียงโทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หก สี่ และพระประสิทธิ์พระลังโทร ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า เจ็ด หก ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ มหากุศลครั้งสำคัญที่ชาวพุทธทุกท่านไม่ควรพลาด